การขายนะครับเป็นเรื่องที่เรารู้นะครับและเข้าใจแต่ทำไมนะครับหลายคนที่ทำงานขายนะครับกลับขายไม่ค่อยได้นะครับหรือบางครั้งเราก็ทำการขายนะครับแต่การขายนั้นกลับไม่เป็นไปตามเป้า เราเห็นหลายคนนะครับที่ก้าวเข้าสู่การเป็น top sales นะครับแต่ทำไมคนนั้นกลับไม่ใช่เรา หรือจริงๆแล้วนะครับในเรื่องของงานขายเนี่ยนะครับเป็นยาหอมสำหรับเขาแต่กลับเป็นยาขมสำหรับเราครับเราได้เข้าไปอ่านนะครับได้เข้าไปเรียนหรือบางครั้งนะครับหลายๆท่านนะครับมีโอกาสได้เข้าไปลงคอร์สนะครับเพื่อที่จะจัดอบรมนะครับหรือเรียนรู้นะครับในเรื่องหลักสูตรต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการขายซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะครับหลังจากที่เราเรียนไปแล้วครับทำไมครับเราถึงเข้าใจเป็นเรื่องๆนะครับเข้าใจเป็นส่วนๆมันมีบ้างไหมครับหลักสูตรที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ครบนะครับทั้งการตลาดทั้งกระบวนการขายการปิดการขายที่สำคัญนะครับมีกรณีศึกษาที่นำเทคนิคที่เกิดจากการเรียนรู้นั้นเอาไปใช้ได้จริงเป็นอย่างไรเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นเป็นตัวอย่างเห็นเป็นแนวทางและปรับเข้าไปใช้ในการขายของพวกเราทุกคนได้จริงๆสูตรลับปั้นนักขายเป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ทั้งหมดครับในหลักสูตรนี้นะครับพวกเราจะได้เรียนรู้และพบกับเนื้อหานะครับซึ่งแบ่งอยู่ด้วยกันนะครับทั้งหมดสี่ session ด้วยกันนะครับ กระบวนการทั้งหมดนะครับในสี่ session นี้นะครับจะว่ากันตั้งแต่ภาพรวมนะครับของตลาดก่อนที่เราจะทำการขายนะครับเราเรียกว่าเป็น session ที่หนึ่งนะครับก่อนการขายหรือว่า pre-lesson นะครับก่อนการขายนั้นนักขายครับจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรแน่นอนครับก่อนที่เราจะกระโดดไปสู่การขายนั้นเราอาจจะต้องมีการเตรียมนะครับสำคัญก็คือการเตรียมนั้นการเตรียมความพร้อมของเรานั้นเราจะต้องเตรียมอะไรนะครับใน session ที่หนึ่งนี้นะครับเราจะบอกทั้งหมดนะครับว่านักขายครับการจะเป็นนักขายที่ดีนั้นการก้าวจะสู่การเป็น top sales ที่ดีนั้นเราจะต้องเตรียมเรื่องอะไรบ้างนี่คือ session ที่หนึ่งนะครับใน session ที่สองนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของกระบวนการขายแล้วครับกระบวนการขายหรือเราเรียกว่าเป็น sales process หลักการนะครับในเรื่องของ sales process นั้นผมเชื่อว่านะครับหลายๆท่านที่ผ่านการศึกษามาแล้วผ่านการเรียนรู้มาแล้วหรือไป take course ในหลายๆคอร์สมาแล้วเนี่ยจะพบว่ากระบวนการขายนั้นเรามีเจ้าทฤษฎีหลายทฤษฎีเลยนะครับบ้างก็มีเจ็ดมีแปดมีหกแล้วแต่เลยนะครับแต่สำหรับนะครับในกระบวนการขายนะครับซึ่งหลักสูตรที่ผมจะพาพวกเรานะครับไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับแลกเปลี่ยนด้วยกันในหลักสูตรนี้นะครับเราจะมีกระบวนการนะครับการขายด้วยกันทั้งหมดสี่ขั้นตอนซึ่งแน่นอนครับขั้นตอนทั้งหมดนะครับเราก็จะมาลงรายละเอียดในขณะเดียวกันเราจะมีกรณีศึกษาพร้อมทั้ง ยกตัวอย่างนะครับในการใช้งานในแต่ละขั้นตอนประกอบด้วย นี่คือขั้นตอนที่สองนะครับ ใน session ที่สามนะครับเราจะแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ว่าด้วยเรื่องของเทคนิคปิดการขายหรือ close sale เทคนิคนะครับ เทคนิคนี้นะครับจัดว่าเป็นเทคนิคนะครับที่ถือว่าใช้กันเป็นส่วนมากนะครับ วันนี้ผมนำมาฝากอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด เทคนิคปิดการขาย ซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละเทคนิคนั้นสามารถที่จะนำมารวมกันนะครับ ได้หลากหลายนะครับ เป็นหลักเป็นแม่บทนะครับ ผมยกตัวอย่างครับเหมือนกับแม่ไม้มวยไทย แน่นอนครับเราจะมาเรียนรู้อย่างช่ำชองนะครับ ในแต่ละแม่ไม้เทคนิคปิดการขาย และเมื่อสำหรับในกรณีที่นะครับพวกเรานะครับเอาไปใช้จริง สามารถที่จะเอามาผสมและกลายไปเป็นเทคนิคปิดการขายอีกแบบไม่รู้จบเลยทีเดียว และสุดท้ายนะครับใน session ที่สี่นะครับเป็น session ที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้พูดถึงแต่จริงๆแล้วมีความสำคัญครับ ทุกคนครับเวลาเราพูดถึงหลักสูตรการขาย ทั้งหมดจะจบอยู่ที่เมื่อเราปิดการขายนะครับแต่ในความเป็นจริงครับ ผมอยากจะเรียนพวกเราทุกคนว่าไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ จริงๆแล้วการขายได้หรือการปิดการขายได้ดี แต่ยังไม่สุดนะครับยังไม่ถึงที่สุดของการขาย เพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้าสามารถที่จะซื้อจากเราไปแล้ว หรือเรียกว่าปิดการขายจากเราไปแล้ว สิ่งสำคัญครับ เรื่องราวที่ต่อจากนั้น เราเคยฟังนิทานที่เคยเล่าตอนเด็กๆใช่ไหมครับ เรื่องทั้งหมดจะจบลงที่เจ้าชายและเจ้าหญิงนั้นได้แต่งงานกัน แล้วก็จบ happy ending แต่ในชีวิตจริงครับที่ไม่ใช่เชิงทฤษฎี จุดเริ่มต้นจริงๆ ความสนุกที่แท้จริงมักจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น และนี่คือนะครับใน session ที่สี่ครับเราจะมาพูดถึงว่าจุดเริ่มต้นหลังการขายนั้น เราสามารถที่จะทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งในหลักสูตรนี้ผมเชื่อว่านะครับเราก็จะเอาเทคนิคนะครับหลักการ ตัวอย่างนะครับและเครื่องมือนะครับว่าหลังจากการขายนั้นเราสามารถที่จะทำอะไรได้ แน่นอนครับทำเพื่อเพิ่มยอดขาย เราสามารถที่จะทำการ upselling cross selling ได้อีกเยอะแยะมากมายจากกระบวนการใน session ที่สี่ ผมเชื่อว่านะครับใน สี่ กระบวนการนี้นะครับใน สี่ session นี้นะครับจะทำให้พวกเรานะครับรู้รอบในเรื่องเกี่ยวกับการขาย
ผมวุฒิชัยผาสุการนนท์ครับมีประสบการณ์ทำงานนะครับในการขายสินค้าครับทั้งอาหารเสื้อผ้าและธุรกิจทางด้าน ไอ ที นะครับดูแลธุรกิจทั้งขายปลีกขายส่งรวมทั้งธุรกิจในด้านการขายตรงหลายชั้นหรือ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับผมทำงานนะครับในองค์กรบริษัทนะครับเรียกได้ว่าทั้งขนาดเล็กขนาดกลางรวมทั้งในระดับมหาชนนะครับปัจจุบันนี้นะครับผมทำงานด้านที่ปรึกษานะครับและเป็นวิทยากรนะครับด้านการขายและการทำธุรกิจนะครับให้กับองค์กรต่างๆนะครับผมได้นำประสบการณ์ที่ผมมีนะครับบวกกับการทำงานกับองค์กรชั้นนำต่างๆมาสกัดนะครับเป็นหลักสูตรพิเศษนะครับหลักสูตรที่จะทำให้พวกเราทุกคนนะครับกลายเป็น top sales กับหลักสูตรนี้สูตรลับปั้นนักขายครับ